ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณวลัยพันธ์ วิสุทธนเลิศครับ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ดิฉันวลัยพันธ์ วสุธนะเลิศค่ะ ดิฉันเกิดในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการทั้งคู่ การที่อยู่ในครอบครัวข้าราชการนั้นทำให้ดิฉันต้องประหยัดและขัดสนบ้างในบางครั้ง ถ้าเทียบกับครอบครัวเพื่อนๆที่คุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของกิจการ มีความพร้อมทุกด้านจนน่าอิจฉา ทำให้ดิฉันคิดไว้เลยว่า หนทางเดียวที่จะทำให้ดิฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นั้นดิฉันต้องเป็นเจ้าของกิจการเท่านั้น ดิฉันตัดสินใจเรียนคณะบริหารการจัดการที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ พอจบการศึกษาดิฉันก็ได้ทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง ทำงานได้4 ปีค่ะ เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ตัดสินใจลาออกค่ะ เพื่อจะมาสานฝันมองหาธุรกิจที่จะสามารถพลิกชีวิตให้กับดิฉันได้ ดิฉันเริ่มจากธุรกิจสาหร่ายทอดก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยธุรกิจผ้าวนค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นธุรกิจขายส่งเสื้อผ้า ท่านเชื่อไหมว่าดิฉันมีความสามารถค่ะทำให้มันเจ๊งหมดเลยค่ะ แต่อาจจะด้วยปัจจัยในเรื่องของเงินทุน แล้วความเสี่ยงที่ดิฉันไม่สามารถควบคุมมันได้ ก็เลยทำให้ดิฉันไม่สามารถที่จะสานฝันที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ แต่ในใจก็ยังคิดอยู่ค่ะว่า สักวันหนึ่งดิฉันต้องเจอธุรกิจที่ใช่สำหรับดิฉันแน่นอน หลังจากนั้นดิฉันก็ได้มีโอกาสเข้าไปดูแลกิจการอพาร์ตเมนต์ ของครอบครัวซึ่งเป็นญาติอยู่แถวบางซื่อ มีเวลาว่างมากค่ะ ดิฉันก็เลยคิดว่าลองขายบัตรเครดิตเล่นๆดู ท่านเชื่อไหมว่า ลูกค้ารายแรกที่ดิฉันจะแนะนำบัตรเครดิตนั้นก็คือคนคนเดียวที่แนะนำให้ดิฉันมาเจอธุรกิจอาวียองเนี่ยแหละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณอัมพิกาแซ่อึ้งด้วยค่ะ แต่ในวันนั้นดิฉันได้มาเจอกับคุณสุจิตาก่อนค่ะคุณต้อยมารับดิฉันขึ้นมาชั้น 11 ค่ะ ดิฉันพอขึ้นมาปุ๊บมองเห็นสัญลักษณ์ยูนิลีเวอร์ ดิฉัน คนเคยเรียนด้านการตลาดมาก่อนนะคะก็จะรู้ว่ายูนิลีเวอร์เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดไหน ดิฉันรีบถามคุณต้อยเลยค่ะว่า ยูนิลีเวอร์ทำอะไรเล่าให้ฟังหน่อย คุณต้อยได้ยินอย่างนี้เธอเล่าจัดเต็มเลยค่ะวันนั้น ทำให้ดิฉันคิดว่าวันนี้ดิฉันไม่ขายบัตรเครดิตดีกว่าค่ะ แต่ดิฉันสนใจโปรเจกต์ของ Unilever แล้วดิฉันต้องทำอะไรต่อดีคะดิฉันก็ถามคุณต้อย คุณต้อยก็บอกว่าให้สมัคร600แล้วก็ซื้อสินค้าไปใช้ แล้วรอฟังห้อง F1 ตอน 6:30 น.ท่านเชื่อไหมคะว่าวันนั้นดิฉันมา 11:30 น.ค่ะ แต่ดิฉันนั่งรอ6ชั่วโมงค่ะเพื่อฟังห้อง F1 ที่หลายๆท่านเคยฟังอยู่นะคะ พอดิฉันฟังเสร็จดิฉันก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วกลับไปถึงบ้านคิดว่าที่บ้านต้องโอเคกับดิฉันแน่นอน แต่ปรากฏว่าดิฉันได้พรมาเยอะเลยค่ะ ทุกคนบอกดิฉันว่า ไปทำอีท่าไหนให้เขาหลอก ไม่รู้หรอว่าธุรกิจเครือข่ายก็คือแชร์ลูกโซ่ ยี่ห้อที่ข้างบ้านทำอ่ะขึ้นต้นด้วย A ลงท้ายด้วย Y เนี่ยไม่เห็นมีใครสำเร็จเลย ดิฉันจิตตกทันทีค่ะ แต่ว่าดิฉันก็ยังมีความโชคดี ที่คุณต้อยได้โทรมาติดตามดิฉัน แต่ดิฉันจำได้เลยค่ะคำแรกที่ดิฉันพูดกับคุณต้อยว่าคุณหลอกดิฉันหรือเปล่าคะเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายก็คือแชร์ลูกโซ่ คุณต้อยก็ตอบกลับมาว่า แสดงว่าคุณวลัยพันธ์ต้องไปรับฟังข้อมูลหรือปรึกษาใครมาแน่นอน รบกวนคุณวลัยพันธ์เข้ามารับฟังข้อมูลอีกครั้งที่สำนักงานใหญ่ยูนิลิเวอร์ วันนั้นดิฉันก็ยังลังเลอยู่นะคะว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีนะคะแต่ด้วยคำว่ายูนิลิเวอร์เนี่ยแหละค่ะ และคนอย่างดิฉัน ถ้ารู้อะไรต้องรู้ให้ได้ค่ะ ดิฉันตัดสินใจเข้ามาอีกครั้งนะคะเข้ามาฟังรายละเอียดแต่ครั้งนี้คุณต้อยได้เคลียร์ข้อสงสัยที่ดิฉันเข้าใจผิดว่าธุรกิจเครือข่ายก็คือแชร์ลูกโซ่คือการเอาคนมาต่อต่อกันแล้วกินหัวคิวกันนั้นที่แท้จริงไม่ใช่ ธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงก็คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดิฉันได้คิดอีกว่าถ้าวันนี้ดิฉันไม่กลับมาฟังข้อมูลอีกครั้งดิฉันต้องพลาดโอกาสดีๆในชีวิตแน่นอนเลยค่ะ และดิฉัน เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ บริษัทมีคอร์สอะไรหรือว่าทีมงานมีคอร์สอะไรดิฉันเรียนหมดค่ะ เพราะดิฉันเชื่อว่าการที่ประสบความสำเร็จได้นั้นต้องเกิดจากการเรียนรู้เท่านั้น ที่จะสามารถที่จะไปสอนทีมงานได้ และด้วยความที่ดิฉันชอบเรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่น ทำให้ดิฉันสามารถพิชิตทริปท่องเที่ยวสัมมนาในประเทศและต่างประเทศได้ค่ะ และยิ่งมากกว่านั้นทำให้ดิฉันได้รับเป็นผู้บริหารสโมสรเงินล้าน และถอยรถป้ายแดงด้วยเงินอาวิยอง 100% ค่ะ อาวิยองตอบโจทย์และสานฝันให้ดิฉันมีธุรกิจเป็นของตัวเองโดยที่ดิฉันไม่ต้องมาประสบปัญหาในเรื่องของเงินทุน และไม่ต้องมาเจอความเสี่ยงที่ดิฉันไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ และยิ่งไปกว่านั้นทำให้ดิฉันมีสไตล์ชีวิตอิสระ ไม่ต้องมานั่งเฝ้าธุรกิจตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมๆที่ดิฉันทำมา ดิฉันอยากจะฝากบอกท่านๆในที่นี้ว่า ท่านใดที่กำลังมองหาธุรกิจอยู่นั้น aviance เท่านั้นที่ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างค่ะ โอกาสไม่มีขาถ้าอยากได้มาต้องเดินไปหามันวันนี้ดิฉันทำได้ทุกคนทำได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณวลัยพันธ์ วิสุทธนเลิศอีกครั้งครับ